ปีพุทธศักราช1879ราชวงศ์วรมันสิ้นสุดลงเมื่อชายธรรมดาผู้หนึ่งชื่อแตงหวานลุกขึ้นโค่นล้มพระเจ้าชัยวรมันที่9และตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ในนามพระเจ้าตรอซอกผะแอม,มแต่เบื้องหลังชัยชนะนั้นคือคำสาบพ,พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอมได้สร้างคำสาบไว้เมื่อ1,500ปีก่อนสลักไว้ในศิลาจารึกว่า ผู้ใดทรยศต,ต่อเราและลูกหลานจะถูกต่างชาติยึดครองถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไร้พัฒนาไม่มีวันชนะลูกหลานของเราและจะ,ะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่านักประวัติศาสตร์เชื่อว่าคำสาบเริ่มทำงานทันทีที่แตงหวานขึ้นครองราชและตั้งแต่นั้นมากัมพูชาก็ตกอยู่ในห่วงโซ่คำสาบอย่างน้าขนลุก7ข้อแห่งคำสาบวรมัน 1. จะถูกทำลายโดยสายเลือดวรมัน 2. ถูกปกครองโดยต่างชาติ 3. เข็นค่าล้างผลากันเอง 4. ต้องเป็นทาสผู้อื่น 5. เจอภัยพิบัติซ้ำซาก 6. ไม่มีวันชนะลูกหลานวรมัน 7. จ,จะล้าหลังไร้วัฒนธรรมและปัญญาคำสาบนี้ยังคงสะท้อนในประวัติศาสตร์กัมพูชาและอาจยังไม่ถูกปลดจนถึงทุกวันนี้